โอเคอยู่เป็นตัวผู้นะพี่น้องนะ ตัวผู้ ตัวแกะ ตัวตัวนี้เอาวันที่กินตัวหนึ่งนะพี่น้องนะเอาออกมาจากช่องฟรีซนะพี่น้อง นี่ นะ กล่าวทักทายสบายดีสวัสดีกันเบิดทุกคนนะพี่น้องอยู่กับสองอวันอีกคือเก่านะ วันนี้อยู่บ้านนะพี่น้อง บรรยากาศเนี่ยเอา พูดได้เสร็จบรรยากาศเนี่ยโคตรแบบว่า ฮ้อน ฮ้อนสุดๆนะพี่น้องนะจงใส่ฝนสิตกนะ เออมื้อนี้อวันอยู่บ้านบ่ได้ไปไส นะตื่นมาแล้วก็อยู่เหินนี่โหลดแหละ มัน มันงดมาแงดเลยพี่น้องนะโอ้ย สุขภาพร่างกายเฮานี้ทรุดโทรมลงเรื่อยๆนะโอ้ยดีจะก็บ่ได้เนาะ นะวันนี้เอาวันเฮ็ดกินอยู่บ้านนะพี่น้องตอนเที่ยงตอนเที่ยง มองว่าตอนเช้าเอาวันที่อ้อหาเฮ็ดกินอยู่ทุ่งนา บ่ได้ออกนะพี่น้อง วันนี้ให้กินอยู่บ้านนะพี่น้องนะ คือวันไปการได้ตุ๊กแกมาตามว่าเลยนะ ได้ตุ๊กแกมาหลายตัวก็ค่อยเฮ็ดกินเทื่อละตัวเทื่อละใดเนาะ แล้วก็อยู่บ้านก็กินเป็นครอบครัวก็เฮ็ดกินก็มีนะพี่น้องนะแต่มื้อนี้เอาวันให้กินตัวหนึ่งนะ ตุ๊กแก ตัวตัวนี้เอาวันที่กินตัวหนึ่งนะพี่น้องนะเอาออกมาจากช่องฟรีซนะพี่น้อง นี่ยังแข็งอยู่เลยนะเซียนอ่อนได้แหละสักหน่อยเอาวันกับเฟา นะ ให้กินนะ ล้นล้นกับแก๊สใส่มักโบบน้อยนี่แหละพี่น้องนะ ให้กินอยู่เฮิร์นนี่หมอก็สบายเลยให้กินอยู่เฮิร์นสิสบายกว่าอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะแล้วก็ถ้าทอว่ามันบ่ได้วิวบ่ได้บรรยากาศนะพี่น้อง แต่เจ๊กแซดมา ให้ไปลิ้นนำอีกละ อยู่นำผู้สาว <laughs> นะอย่ามันเอาวันให้กินก่อนเอาวันบ่ไปดอกมันนี่นะ อย่ามันซะ เอาวันจะกินตุ๊กแกก่อนมื้อนี้ ตัวนี้เป็นตัวตุ้ยๆได้แล้วพี่น้องนะน่าจะมีเนื้อมีซีดแล้วก็มีน้ำมัน โอ้ไฟลุกแห้ง <coughs> วันจะเป็นต้องเผาแล้วล่ะ วันนี้ขอจัดอยู่บ้านนะพี่น้องนะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะท่านใดที่ว่าโกตุ๊กแกแล้วก็ย่านตุ๊กแกแล้วก็บ่ได้กินตุ๊กแกเนาะเอาวันกินให้เบิ่งเป็นตัวอย่างก็พอนะพี่น้องนะ ว่ามันกินได้นะ แต่มันก็มันก็บ่ได้ขนาดนั้นพี่น้องบ่ได้กุยบ่ได้หยังนะมันก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะ เพราะว่าวิถีชีวิตของคนเรามันต่างกันเรื่อยๆแล้วก็ ว่าว่าโตเอาวันจะกุยจะยังบ่กุยเด็กดีนะบ่กุยบ่กุย มันจะขาวบ่แท้นี่เออเออก็มีโซนนะพี่น้องนะเครื่องปรุงบ่หลายมันอาจจะขาวได้นิดนึงแต่ว่า อาวันก็ใส่แบบปกติตามบ้านเฮาเคยใส่เนาะมีหยังกระเทียมหอมแดง แต่พวกนี้มันก็บ่ขาวเลยได้เนาะเฮาให้กินใส่เตาไฟแบบนี้แห้งกระเต็ก ไฟมันร้อนแบบ ปั๊บที่เราต้องการแล้วนะความร้อนนะมันก็จะบ่ขาวพี่น้อง ก็สละวนได้เนาะอยู่บ้านเนาะ จังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะทุกคนเนาะท่านใดที่บ่ได้กินตุ๊กแกนะหวานจะกินให้เบิ่งเอง ตอนนี้อาวันกำลังจะเผา แต่ตอนนี้น้ำมันอื้อหือซึมออกอยู่นะ หาเก่าออกจากช่องฟรีซเด้ ก็เริ่มจะอ่อนแล้วพี่น้องเลยเริ่มจะอ่อนละ นะ นักล่าสัตว์เลือขานบ่อาวันเนาะโอ้ จนได้สื่อนะ เอฟ ซี ว่าว่าเท่ากระป๋อมเลยอาวันนะนะแต่วันนี้ก็มากินตุ๊กแก แล้วก็เป็นเท่าตุ๊กแกอีกนี่นะ <laughs> ได้กระสั่งมันพี่น้องนะโอ้ย มากินของแปลกได้พี่น้องนะมันก็แซ่บดีแล้วก็ สบายเลยนะ ทั้งแปลกทั้งสบายกินบ่ยาก ตัวบ่ใหญ่สักเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคอยู่เป็นตัวผู้นะพี่น้องนะ ตัวผู้ เฝ้าใส่ไฟเดือดๆพี่น้องนี่โอ้ยลุกสู้ออกขึ้นมา จนนั้นก็ได้ทุกอย่างเลยแล้วก่อน แล้วดมปิวออกมาไฟไหม้ก็สิบหาย ไฟลุกสู้ เปิกไม้แดงที่เอาวันเก็บเนี่ยมาลูกแหงคักเลยพี่น้อง ติดมานำด้วย นี่นะ เผาให้มันหอมควันไผ่นี่ก็บุขาวแล้วพี่น้องนะ สบาย อ๋อตัวตุ้ยเลยมันเนี่ยนะ ตัวใหญ่ดีพี่น้อง กับแกนะกับแกกับปั้ว กะขวัญอยู่แฮะ นี่ ฝักสบายเลย อืมซีนมันลายพี่น้อง ซีนลายขนาด แต่ละชิ้นต้องเก็บให้หมด สวยงามมาก เอาสีเผ็ดๆได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง กูกินแบบวิธีชาวบ้านนะวันนะ สบายเลยใส่ผงชูรสลงไป กระเทียม ใส่กระเทียมเยอะๆแน่มันจึงได้หอม นี่ไง แล้วมีอะไรอีก หอมแดง เนี่ยเขาก็ปิดเลยเด้ คือ วันนี้ก็สูตรเมนูเดิมนะพี่น้องนะ คือมันสุกจึงได้ใส่มะบวบลงไป เป็นเมนูเดิมที่อาวันสร้างขึ้นมา วีให้มันลุกด้วยนะ มันก็คล้ายๆผัดเผ็ดได้พี่น้องนะใส่มะเผ็ดลาย ถ้าอยู่กับผัดเผ็ดนะใส่น้ำน้อยเดียวแต่อาวันจะใส่น้ำสดลงไปแล้วก็ใส่มักโบกลงไปแล้วเป็นล้นบาด เป็นแบบนั้นได้ เรื่องๆคือมักเล่นนะพี่น้องนะ คล้ายๆผัดนะ เพื่อวันจะใส่ซอสลงไปอีกน้อยหนึ่งนะ ใส่ซอสลงไปน้อยหนึ่ง เมนูนี้จัดขึ้นแบบ โดยเฉพาะเลยแม่ จะจะเลย โอ้ไฟแห้งไฟแห้ง เออใส่ซอสเราก็หอมดีเลยพี่น้อง ป้ากินข้าวคักเลยฮะเนาะ ถือว่าเป็นตาสิแซ่บอยู่นะงวดนี้นะ กับแกตัวนี้ตุ้ยดีนะพี่น้องแซ่บดีแน่นอน มันก็น่าจะมันได้นิดนึงนะ หอม ถึงเวลาอาวันจะใส่น้ำสดลงไปแล้วก็ตามด้วยหมักบวบน้อยนะพี่น้อง เตรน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  โอ้ปวดขักเลยพี่น้อง ใส่ละ นะมันบวบกระสิเปื่อยละ น้ำเลืองแดงเลย พริกกระลายนะฮะ บัวขาวและพริกลาย รสชาติมันก็ดีนะ ถ้าแบบมันบ่เผ็ดเนี่ยเนาะมันจะขาวนะพี่น้อง แต่วันให้กินแต่เธอมันก็บ่ได้ขาวนะถึงสิบ่เผ็ดก็ตามเพราะว่า ใส่ความร้อนแบบนี้นะโอเคเลยพี่น้องนะบ่คือได้เอาเฮ็ดใส่เตาไฟฟ้านะอาวันเคยอธิบายเทื่อนึงแหละ อาวันถึงจะแกงปลาใส่เตาไฟฟ้ากับแกงใส่แบบนี้นะแบบนี้มันบ่ได้ขาวนะ ใส่เตาไฟฟ้านะโอ้ยขาว จางไปนิด <coughs> ใส่เกลือแทนน้ำปลา เหลืออีกนิดเดียวนะวันก็ได้รับประทานแล้วพี่น้อง อืม ขนมอันนี้ก็แซ่บดีพี่น้อง ขนมต้มนะ ส่วนข้าวต้ม เอ้ย สุกลืมให้เนาะ อืม รู้สึกกุยๆนะพี่น้องนะ ตัวแกน่ะกุยกุย ไปกับแกตัวเทิร์กซะเนาะ เลยกุยได้นิดนึง แล้วก็บอกเป็นยัง กินได้กินได้สมาวัน อืม ปกติบ้านนี่กุยแท้ อืม กุยแท้แน่นอน แต่ตอนนี้เอามาเพชรออกก่อน เกือบเต็มถ้วยไปได้พี่น้องได้ ปลาเขาบ้านอาวันแบบนี้ <laughs> มียังมีกระโตกแล้วก็มีกระบาลต่อขึ้นมา คักนะอาวันได้เห็นนะสุดยอด ของแก้มบ่มีได้พี่น้องมีได้ วันอยู่บ้านบ่มีของแก้มได้ บ่ได้เอาอ่ามาโทรเข้ามาเนาะก็เลยบ่มี แต่ก็สั่งมัน ผงตับ ตับเน้นๆ <laughs> อืมกุย กุยจะกะคมแซ่บดี อืม กุย แซ่บดี แซ่บดี หอมกระเทียม หอมกระเทียมหวานมักเล่น คักๆ ชูแตงน้อยหยดปั้นเขาลงไปแล้วสด อืมเนื้อเน้นๆพี่น้อง จิ้นข้าวอยู่ไหน อืม อืมเผ็ด มันพอจะจ้อยลง อืม อืม แบบที่เคยกินเป๊ะเป๊ะ แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน อืมฮ้อนดีฮ้อนดี บรรยากาศโคตรแดด มันแดดจัดมาก คือฝนสิตก ตะเบิงมือแรง อืม รู้ มันยังร้อนอยู่ กินกันยาก อืม อืม อิ่มเฉย อืม <coughs> โอเค อิ่ม อืมจงกินมาแล้ว อืมคักอยู่ โอ้ยสิบหอนแมลงใช่แล้วแบบนี้ กินแซ่บอยู่ เจียงเปิ้งแซ่บ ทั้งหอนทั้งเผ็ดบ้าตัวแซ่บ ก็แซ่บดี อืม สุดยอด อยู่บ้านก็สร้างเมนูแบบบ้านๆขึ้นมากินได้นะพี่น้อง <coughs> ก็แซ่บดีนะ อืม นี่เคี่ยวนมคามนะพี่น้องนะ กับทีมห้อยนะกินข้าวเที่ยงก็แซ่บดี นะ บรรยากาศก็ทำนี่แหละบ้านเฮา บลงมาลาย จนคือเก่านะพี่น้องนะอ่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้องนะเจอกันคลิปใหม่ คลิปใหม่นี่วันต้องไปหาบรรยากาศแล้วแหละนะพี่น้องนะตัวมื้อนี้เอาบรรยากาศอยู่บ้านก่อนนะ อ่ะบ๊ายบายพี่น้องเจอกันคลิปใหม่